ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อสุกรทั้งหลายอันบุรุษผู้ฆ่าซึ่งสุกรชื่อว่าจุนทะ ปิดแล้วซึ่งประตูแห่งเรือนให้ตายอยู่อันว่าวันนี้เป็นวันที่เจ็ดย่อมเป็นอันว่าการกระทำซึ่งมงคลบางอย่างเห็นจะจักมีในเรือนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าเจ็ดมีเมตตาหรือว่าว่าความเป็นแห่งความกรุณาแม้อย่างหนึ่งย่อมไม่มีแก่นายจุนทะผู้ยังสุกรทั้งหลายชื่อมีประมาณเท่านี้ให้ตายอยู่ ก่อนว่าสัตว์ผู้หยาบช้าผู้กล้าแข็งมีอย่างนี้เป็นรูปเป็นผู้อันข้าพงทั้งหลายไม่เคยแล้วหนอย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่านายจุนทานั้นยังสุกรทั้งหลายย่อมให้ตายสิ้นวันทั้งหลายเจ็ดเหล่านี้หาไม่ได้ ก่อนว่าผลอันบุคคลพึงเห็นเสมอด้วยกรรมได้เกิดขึ้นแล้วแก่นายจุนทานั้น อันว่าความร้อนพร้อมในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีปรากฏแล้วแก่นายจุนทานั้น ผู้เป็นอยู่ๆนั่นเทียว อันว่านายจุนทานั้นร้องอยู่ร้องเพียงดังสุกรเที่ยวไปแล้วในภายในแห่งที่เป็นที่อยู่สิ้นวันทั้งหลายเจ็ดด้วยความร้อนพร้อมนั้น ก็ทำแล้วซึ่งการะในวันนี้บางเกิดแล้วในนรกชื่อว่าอเวจีดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่านายจุนทานั้น เศร้าโศกแล้วอย่างนี้ในโลกนี้ไปแล้วบางเกิดแล้วในที่เป็นที่เศร้าโศกอีกนั่นเทียวหรือดังนี้ อันภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าอย่างนั้น เชื่อหน้าบุคคลผู้ประมาทแล้วเป็นคฤหัสถ์หรือว่าเป็นบรรพชิตจงเป็น ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองนั่นเทียวดังนี้ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า ดังนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาว่าชนทั้งหลายมากเป็นอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นได้เป็นแล้ว อันว่าเทศนาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์เกิดแล้วแก่ชน ดังนี้แล